بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม ข่าวสารในเรื่องของอัลกุรอานและข่าวสารของผู้เรียนรู้และผู้สอนอัลกุรอานในประเทศไทยนะครับวันนี้ในประเทศไทยนะครับมีการจดทะเบียนสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแล้วนะครับก็เพื่อเป็นการแจ้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และก็บอกให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าวันนี้สมาคมฮาฟิซอัลกุรอานเนี่ยจดทะเบียนแล้วนะครับเราตั้งขึ้นมาโดยสำนักงานหรือว่าที่ตั้งของสมาคมก็คืออยู่ที่บ้านเลขที่ 40 ซอยหทัยราษฎร์ 50 แขวงสามวาตะวันตกนะครับของเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร เป้าหมายหรืออาดาฟวัตถุประสงค์เนี่ยของการตั้งก็คือเริ่มต้นจากการที่เราได้มีผู้ใหญ่หลายคนได้แนะนำว่ารายการฮาฟิซอัลกุรอานทางสถานีทีมทีวีเนี่ยมีมานานแล้ว และเราก็ได้ประสานกับสถานทูตหรือหน่วยงานจากต่างประเทศเนี่ยกับการได้นำเด็กส่งไปทดสอบต่างประเทศเนี่ยหลายปีหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะที่ในซาอุดิอาระเบียเองที่ประเทศซูดานที่ไปได้รับรางวัลชนะเลิศมาหรือแม้กระทั่งที่อินโดนีเซียที่เราได้คัดเลือกส่งไปก็ได้รับรางวัลมาแต่เราเป็นการส่งไปในนามโรงเรียนบ้างในนามจังหวัดบ้างในนามมูลนิธิบ้างนะครับก็ล่าสุดที่ได้ไปประเทศ คูเวตนะครับที่มีการทดสอบในระดับนานาชาติก็ถูกเชิญไปนำเสนอในเรื่องของแนวการเรียนการสอนอัลกุรอานในประเทศไทย ก็ได้มีการนำเสนอที่เรียกว่าเวิร์กช็อปหรือว่าวัรชะตุลอามันนะครับกับการนำเสนอ paper เอกสารเนี่ยได้มีตัวแทนของประเทศที่เรียกว่าเป็นผู้รู้ทางด้านกุรอานโดยเฉพาะเพราะเป็นบรรดาด็อกเตอร์บรรดาชูยุคที่มีทั้งสนัดมีทั้งกิรออาตแต่ผมเป็นผู้แทนประเทศไทยที่ถูกเชิญไปก็เหมือนเป็นตัวเล็กๆที่ให้เขาได้เห็นความต่างว่าประเทศที่เขาไปไกลแล้วกับประเทศของเราเนี่ยเรายังขาดการรวมตัวของผู้รู้ทางด้านอัลกุรอานแล้วก็ได้ไปนำเสนอในนามของโรงเรียนสถาบันที่บ้านนะครับที่มหาดนูรุสซุนนะห์มุฮัมมัดียะห์ก็ไปนำเสนอภาพรวมของประเทศไทยการเรียนการสอน หลังจากที่ไปนำเสนอแล้วได้ไปมีบูธการนำเสนอแล้วเขาก็มีเสียงบอกว่าทำไมไม่ตั้งสมาคมที่มันเกี่ยวกับกุรอานโดยเฉพาะ เราก็บอกว่าเรามีเสียงพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในประเทศไทยเองที่เป็นครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกทำไมไม่ตั้งผมก็บอกว่าเรามีสมาคมเกี่ยวกับเรื่องของกุรอานแล้ว แต่เขาบอกว่านั่นคือทางด้านของทำนองทางด้านกอรี แต่เราทำไมไม่ทำทางเรื่องของฮาฟิซนะครับแล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้มีทางสถานทูตนะครับของซาอุดิอาระเบียเองฝ่ายกิจการศาสนาเขาก็สำรวจว่าในประเทศไทยเนี่ยขาดองค์กรอะไรทำไมไม่ตั้งสมาคมและทางคูเวตเองก็บอกว่าทำไมไม่ทำสมาคมก็จึงเป็นที่ไปที่มาของการตั้งสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานนี่คือลิลลาฮิตาลาเพื่อเป็นการเริ่มต้นกับการที่จะจดทะเบียนเพื่อความบริสุทธิ์ใจ วัตถุประสงค์เราก็มีวัตถุประสงค์ของสมาคมอย่างนี้นะครับว่า เราไปดูรูปแบบของแต่ละประเทศว่าเขาจัดยังไงและเราก็ได้นำเสนอในคณะกรรมการแล้วก็จัดตั้งขึ้นมาก่อนก็คือว่า 1. ส่งเสริมสนับสนุนและความสำคัญในด้านการอ่านและการท่องจำกุรอานที่ถูกต้อง ด้านการอ่าน และก็การท่องจำตามหลักการอ่านตามหลักการออกเสียงอักขระอย่างถูกต้องพร้อมทั้งอธิบายความหมายของกุรอานให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปที่สนใจได้เข้าถึงกุรอานอย่างถูกต้อง ข้อนี้ก็คือถ้าแบ่งก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการอ่าน เน้นในเรื่องของการท่องแล้วเสร็จแล้วเราก็จะแบบไปครับให้ถูกต้องทั้งตัจวีดและรู้ความหมายในเรื่องของการตัฟซีรและที่สำคัญก็คือสมาคมจะตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อเยาวชนและบุคคลทั่วไป วันนี้เราอาจจะเห็นว่าโรงเรียนฮาฟิซจะรับเด็กแต่ว่าลืมผู้ใหญ่ วันนี้โรงเรียนฮาฟิซจะรับเด็กแต่ลืมสุภาพสตรีที่เป็นแม่บ้านที่อยากจะท่องจำอัลกุรอานนะครับประการที่2ก็คือสมาคมฮาฟิซกุรอานตั้งขึ้นมาทำไมสร้างความสัมพันธ์กับสถาบันการศึกษาในการอ่านการท่องจำกุรอานเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการอ่านและการท่องจำกุรอาน วันนี้ในประเทศไทยเรามีพี่น้องมีคุณครูมีเมาลานาที่เปิดโรงเรียนฮาฟิซเนี่ยขออัลเลาะห์ทรงตอบแทนความดีงามเขาเหล่านั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนผมเด็กๆผมจำความได้ว่ายอผมก็ต้องการส่งให้ไปเรียนตั้งแต่อายุ11ขวบเนี่ยที่โกลกเนี่ยจบป.6 ก็คือต้องการจะส่งลูกเรียนฮาฟิซแล้วเขามีมานานแล้วเมื่อมีมานานแล้วก็คือนั่นเป็นสถาบันการเรียนการสอนที่เก่าแก่ แต่รูปแบบของแต่ละประเทศกับการพัฒนาเนี่ยมันมีรูปแบบที่แตกต่างแล้วก็อะไรครับมีเทคนิคการเรียนการท่องที่หลากหลาย ประเทศอินโดนีเซียหลักสูตร6เดือน ประเทศโอมานบอกว่าหลักสูตรของเขา3เดือนประเทศบางประเทศใช้ตัวเลขกับการท่องบางประเทศท่องแบบสลับหน้าเดินหน้าเดินหลังได้บอกอายะหน้าอายะหลังบอกตัวเลขบอกอะไรได้เราต้องการที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาให้กับทุกๆอะไรครับ ทุกๆสถาบันทุกๆโรงเรียนที่สนใจนะครับประการที่3ก็คือวัตถุประสงค์สนับสนุนส่งเสริมให้มีการพัฒนาด้านการจัดการการสอนเกี่ยวกับอัลกุรอานโดยใช้เทคโนโลยีสื่อการสอนที่ทันสมัยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ในระดับสากลทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็คือที่บอกมาก็คือว่าวันนี้เราจะท่องกุรอานแบบใช้เล่ม อย่างเดียวหรือเราจะมีการแบบการขยับยังไงหรือจะมีการจัด ยังไงกับการที่จะให้เกิดประโยชน์กับการที่สร้างทักษะของการท่องจำกุรอานประการที่4ปลูกฝังตามหลักความเชื่อที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของกุรอานที่ เป็นทางสายกลางความยุติธรรมและความรักชาติ วันนี้เรียนอัลกุรอานแล้วไม่ใช่เอากุรอานไปเป็นเครื่องมือกับการที่จะบอกว่าอิสลามสอนในทางที่ไม่ถูกแต่เราต้องการที่จะให้ การเรียนการสอนอัลกุรอานเกิดขึ้นแล้วต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในทางสายกลางที่จะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ร่วมกับพหุวัฒนธรรมแบบอิสลามให้เขาเห็นมุสลิมเป็นผู้ที่อยู่กับทุกคนได้นะครับแล้วก็มีความยุติธรรมและก็ที่สำคัญเราอยู่ประเทศไหนเราต้องสอนแล้วก็บอกลูกหลานของเราว่าเราต้องรักชาตินะครับประการที่5ส่งเสริมสนับสนุนร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ สมาคมถ้าตั้งตัวได้มีโรงเรียนในอนาคตเราสามารถที่จะเป็นผู้ให้กับการที่จะอะไรครับ ทำในสิ่งที่เรียกว่าที่ตั้งไว้ก็คือถ้ามีโรงเรียนฮาฟิซเราจะมีเด็กนักเรียนอยู่เราอาจจะมีการเก็บในเรื่องของการเข้าเรียนมีการสอบกับการเข้าเรียนแต่เราจะมีโบนัสเหมือนเป็นมุกาฟะเป็นของฮาดียะห์เป็นเงินให้กับเด็กที่ท่องจำกุรอานได้1ยุสคุณจะมีเงิน กับการที่จะเก็บเป็น รางวัลของตนเอง เมื่อคุณจบแล้วเราจะหาที่เรียนกับการที่จะส่งไปเรียนต่อที่ไหนแล้วเราก็จะมีการแนะแนวว่าถ้าเรียนจบกุรอานแล้วควรจะเรียนอะไรต่อนะครับก็คือสร้างให้เด็กนั้นเป็นประชาชาติที่มีคุณภาพสร้างประชาชาติให้เยาวชนของเรานั้นอยู่ในสังคมแบบที่ว่าท่องกุรอานด้วยพูดมาลายูได้แล้วจะพูดอังกฤษด้วยไหมมีครูมาสอนอาหรับด้วยไหมซึ่งถ้าวันนี้ท่องกุรอานด้วยและมีครูอาหรับมาสอนอาหรับในตัวเลยเขาก็จะท่องกุรอานจำแล้วก็ได้เร็วขึ้นกับการที่เข้าใจความหมายภาษาอาหรับ เราจะไปประเทศแถบอินเดียปากีมีครูสอนอุรดูด้วยไหม เราจะไปแถบมาลายูมีครูสอนภาษาอะไรครับมาลายูรูมีไหมนะครับนี่คือการที่จะสนับสนุนและก็ร่วมมือกันและประการสุดท้ายของสมาคมที่ตั้งไว้ก็คือไม่ร่วมหรือไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด เราจะแยกตัวออกจากการเมืองนะครับการเมืองก็คือว่ากันไปมันต้องมีในประเทศแต่สมาคมจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของ สมาคมฮาฟิซอัลกุรอานซึ่งมีคณะกรรมการโดยผมได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นนายกสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานนะครับก็ด้วยอามานะนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์และก็เรียนเชิญและบอกกับทุกท่านนะครับว่าวันนี้ถ้ามีอะไรที่จะแนะนำเรายินดีวันนี้มีอะไรที่จะบอกหรือเติมเต็มให้กับเราเราก็รับฟังและที่สำคัญที่สุดก็คือเราพร้อมที่จะเป็นผู้ทำงานร่วมกันเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการสร้างเยาวชนของชาติที่เป็นมุสลิมของเรานั้นได้เรียนรู้และท่องจำและความสำคัญกับกุรอานและยกระดับในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดในเรื่องของสนัดให้กับเด็กและก็ครูที่เรียนอัลกุรอานนะครับก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกท่านมีเจตนาที่ดีและตัวผมเองก็มีเจตนาที่จะรับใช้ในงานศาสนานะครับก็ขออัลเลาะห์ทรงประทานความสำเร็จให้กับการทำงานของสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานและขอให้เราทุกคนนั้นช่วยกันขอดุอาเพื่อทำให้สังคมและสมาคมของเรานั้นอยู่คู่กับสังคมได้ต่อไปครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์